สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel แล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนเนาะขอบคุณทุกๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนที่มาฟังป้าเดือนเมามอยยูสู้คลิปไปนะคะขอให้พี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันสู้ผู้สุคนนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้เนาะป้าเดือนอยากจะให้ฟังคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่ป้าเดือนไปเจอมา เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยป้าเดือนคิดว่าถ้าเกิดว่าป้าเดือนไม่เอามาให้คนหลายๆคนได้ดูหรือว่าได้เห็นเนี่ยป้าเดือนก็คงจะเสียใจมากๆเลยเนาะนะคะป้าเดือนจึงอยากจะบอกว่า ขออนุญาตเจ้าของคลิปก่อนเลยนะคะขออนุญาตมากๆเลยนะคะเพราะว่าป้าเดือนอยากจะให้ใครหลายๆคนได้เห็นคลิปนี้เนาะว่าเขาคิดอย่างไรกับประเทศไทยเราเขาคิดอย่างไรกับสถาบันไทยเรานะคะขออนุญาตนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ประเทศไทยที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของประเทศมหาอำนาจตะวันตกเลยประเทศเดียวจะเล่าให้นักศึกษาฟังตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงกรุงสุโขทัยประวัติศาสตร์ที่เรามองย้อนไปไม่ต้องไกลเอาแค่กรุงสุโขทัยเอ่อในสมัยสุโขทัยเนี่ยไม่มีกษัตริย์แต่มีพ่อขุนการปกครองเป็นการปกครองแบบครอบครัวพ่อปกครองลูกดังนั้นคนที่ก้าวเข้ามาเป็นผู้นำในกรุงสุโขทัยนั้นทุกคนเรียกพ่อขุนพ่อขุนรามคำแหงพ่อขุนบางกลางเท่าในขณะที่การสู้รบก็เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดสยามเกิดชาติไทยขึ้นมาเลยทีเดียวระหว่างพม่ากับไทยระหว่างเขมรกับไทยลาวกับไทยรอบบ้านเนี่ยใครที่มีแสนยานุภาพมีความเข้มแข็งกว่าก็จะรวบรวมดินแดนเนี่ยมาเป็นของตนดังนั้นจึงมีหลายครั้งพม่าเนี่ยเข้ามายึดเชียงใหม่ยึดกรุงสุโขทัยยึดอะไรต่างๆเหล่านี้มีเจตนาอย่างนั้นยึดได้บังไม่ได้บังตามหัวเมืองแล้วก็ได้ตีกลับมาหมดเอามาเป็นของไทยอย่างเดิมนั่นนั่นคือเสียเลือดเนื้อเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินนี้ให้มีอิสระโดยการนำของพระมหากษัตริย์ในทุกยุคทุกสมัยมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับถัดมามุมมองของคนไทยที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามนี้เปลี่ยนไปไม่ได้ยึดถือผู้นำว่าเป็นเพียงพ่อขุนเหมือนกับในสมัยสุโขทัยอีกต่อไปแล้วแต่มายึดถือผู้นำพ่อขุนเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์โดยวางผู้นำของตัวเองไว้ในฐานะของเทพสมมุตินักศึกษาเข้าใจว่าเทพสมมุติไหมคือนับถือผู้นำของตนเองเป็นพระเจ้าเป็นเทพสมมุติพระนามา ของพระมหากษัตริย์เนี่ยจึงเปลี่ยนจากพ่อขุนมาเป็นพระเห็นไหมพระมหากษัตริย์และจากกรุงศรีอยุธยาเรื่อยมาเนี่ยกษัตริย์ทุกพระองค์นั้นอยู่ในฐานะของเทพสมมุติทั้งสิ้นราษฎรเวลาเข้าเฝ้าก็จะต้องกราบกรานเหมือนกับการกราบกรานต่อพระผู้เป็นเจ้ามันเป็นการแสดงออกซึ่งความรักความเทิดทูนการขอบคุณจนกระทั่งยกฐานะของผู้ที่เป็นกษัตริย์เนี่ยเทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้าเลยทีเดียวจึงเรียกเป็นพระมหากษัตริย์เห็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของศาสนาก็เข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนต่างๆเหล่านี้แล้วเมื่อปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง พม่าได้ยกกองทัพมายึด กรุงศรีอยุธยากรุงศรีอยุธยาเมืองแตกถูกพม่ายึดไปนี่เราเรียกกันว่าเป็นการเสียกรุงครั้งแรกแล้วพม่าก็กวาดเอาเชลยไปเอาโภคทรัพย์ไปเอาโภคทรัพย์ไปแล้วก็เอาพระนเรศวรไปเป็นตัวประกันด้วยตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์อยู่เพื่อไม่ให้มีการแข็งเมืองและในที่สุดเนี่ยพระนเรศวรนี่แหละที่เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเดินทางกลับมากรุงศรีอยุธยาพระนเรศวรจึงได้กอบกู้เอกราชไม่ขึ้นกับพม่าอีกต่อไปจนกระทั่งมีเหตุการณ์ยุทธหัตถีคือการชนช้างขึ้นระหว่างพระมหาอุปราชากับพระนเรศวรมหาราชและพระนเรศวรกับกองทัพสยามเนี่ยเป็นฝ่ายชนะกรุงศรีอยุธยาก็กลับมาเป็นเอกราชอีกครั้งหนึ่งไม่ขึ้นไม่เป็นเมืองขึ้นของพม่าอีกต่อไปตอนที่เป็นเมืองขึ้นเนี่ยต้องส่งสวยทุกปีแล้วในปีต่อมาเราเสียกรุงครั้งที่สองอีกนั่นก็คือในปี สองพันสามร้อยสิบ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยาต้องเสียกรุงเอ่อเป็นครั้งที่สองอันเนื่องมาจากความอ่อนแอของพระเจ้าทรงธรรมแล้วก็โดยมีพระเจ้าตากสิน มหาราชตีฝ่าวงล้อมไปแล้วก็ไปตั้งทัพอยู่ที่จันทบุรีรวบรวมไพร่พลกลับมาตีกรุงศรีอยุธยาเนี่ยกลับคืนมาเป็นของไทยอีกครั้งหนึ่งขับไล่พวกพม่าออกไปแล้วก็ย้ายราชธานีจากกรุงศรีอยุธยามาเป็นกรุงธนบุรีมุสลิมในสมัยอยุธยานั้นมีส่วนร่วมอย่างสำคัญในสงครามจนกระทั่งและก็ในสมัยกรุงธนบุรีและแม้แต่กรุงรัตนโกสินทร์อย่างเช่นเจ้าพระยาราชบังสันก็คือบังสันเป็นมุสลิมและเป็นแม่ทัพเสียชีวิตในสมรภูมิศพทหารของมุสลิมเจ็ดแปดศพด้วยกันที่เป็นแม่ทัพเฉพาะที่เป็นแม่ทัพนะถูกฝังอยู่ที่มัสยิดต้นสนในกรุงเทพมหานครเองที่ฝั่งธนบุรีเนี่ยมีโอกาสก็ไปซิรอกุบรได้ตอนนี้ก็เพียงที่เพื่อจะบอกว่ามุสลิมได้มีส่วนอย่างสำคัญในการปกป้องบ้านเมืองสละชีวิตในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็มีเชคอะห์มัดในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชต่างๆมีมุสลิมเท่านั้นที่เป็นแม่ทัพในกองหรือแม้แต่แม่ทัพเรือที่ต่อสู้กับพวกล่าอาณานิคมก็เป็นมุสลิมโดยพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นแล้วก็มาถึงราชวงศ์จักรีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกในสมัยของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยแผ่นดินสยามกว้างใหญ่ไพศาลมากที่สุดที่ไซบุรีที่ตอนนี้อยู่ในมาเลเซียเป็นของมาเลเซียเนี่ยนะตรังกานู ต่างๆเหล่านี้เดิมทีเดียวเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินสยามในสมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทางด้านตะวันออกมีเสียมราชพระตะบองศรีโสพลก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยราชวงศ์จักรีก็คือราชวงศ์ปัจจุบันนี้แหละได้รวบรวมไพร่พลแล้วก็ขยายดินแดนมาอยู่ในเขตปกครองเนี่ยกว้างที่สุดในประวัติศาสตร์แต่เมื่อมีลัทธิล่าอาณานิคมเกิดขึ้นตอนนี้กำลังจะบอกเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่เคยตกอยู่ใต้อาณานิคมของใครเลยฝรั่งเศสอังกฤษมาตีทุกเมืองยึดทุกเมืองแล้วก็กอบโกยเอาโภคทรัพย์ต่างๆไปเป็นของตนนั่นคือเป้าหมายก็คือการเอาชนะในด้านเศรษฐกิจโดยใช้กำลังทหารโดยใช้กำลังทหารเมื่อมาถึงสมัยรัชกาลที่สี่ต่อเนื่องมาถึงรัชกาลที่ห้าเนี่ยฝรั่งจากต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมากแล้วก็การล่าอาณานิคมก็ยังคงดำเนินอยู่นะครับพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้เสด็จไปประพาสยุโรปอังกฤษฝรั่งเศสซึ่งเป็นประเทศเจ้าอาณานิคมเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีและเพื่อต่อรองไม่ให้ประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ซึ่งเป็นจักรวรรดินิยมล่าอาณานิคมเนี่ยทำการยึดครองประเทศไทยของเราและเมื่อเสร็จจากการเสด็จประพาสยุโรปเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีแล้วเนี่ยพระองค์ก็เสด็จไปที่รัสเซียสหภาพโซเวียตรัสเซียในอดีตนะนะซึ่งยังคงปกครองยังคงมีพระเจ้าซาร์ของรัสเซียเนี่ยปกครองอยู่แล้วก็ไปฉายพระรูปร่วมกับพระเจ้าซาร์แห่งรัสเซียซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจด้วยเหมือนกันและภาพการฉายภาพคู่กับรัสเซียเนี่ยถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกทำให้อังกฤษและก็ฝรั่งเศสมีความเกรงอกเกรงใจประเทศไทยไม่กล้าที่จะบุกยึดประเทศไทยเนี่ยเป็นอาณานิคมเพราะเกรงบารมีของประเทศรัสเซียนะครับซึ่งก็เป็นประเทศมหาอำนาจนี่คือความชาญฉลาดของพระมหากษัตริย์ในการเอาตัวรอดแต่ว่าตามแนวตะเข็บนั้นตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษอย่างทางมาเลเซียสิงคโปร์อินเดียประเทศพม่าตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษส่วนทางแถบตะวันออกเนี่ยลาวกัมพูชาเวียดนามตกเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสนักล่าอาณานิคมทั้งสองเนี่ยก็รุกล้ำเข้ามาซึ่งกษัตริย์ของไทยของเราก็ต้องยอมเสียแขนเสียขายอมยกบางจังหวัดบางเมืองซึ่งอยู่ในครอบครองของอาณาจักรสยามอยู่แล้วเนี่ยให้แก่อังกฤษก็คือพวกตรังกานูพวกปาลิสพวกอะไรต่างๆที่อยู่ในมาเลเซียในปัจจุบันเนี่ยนะเพื่อแลกกับการที่ไม่ให้รุกรานเข้ามาในประเทศไทยในส่วนที่ตะวันออกนี้ก็ยอมที่จะคืนเสียมราชพระตะบองศรีโสพลให้อยู่กับฝรั่งเศสให้แก่ฝรั่งเศสไปเพื่อแลกกับการที่ต้องไม่เข้ามายึดประเทศไทยเนี่ยเป็นอาณานิคมและนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมการต่อสู้แย่งชิงเขาพระวิหารไทยจึงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เพราะฝรั่งเศสนำเอาแผนที่ตอนที่ตัวเองเป็นเจ้าอาณานิคมเนี่ยไปแสดงต่อศาลที่กรุงเฮกว่าเขาพระวิหารนั้นเป็นส่วนหนึ่งของประเทศกัมพูชาแล้วก็ ได้มีปฏิบัติการที่เราเรียกกันว่าถุงแดงตอนนั้นพระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะรวบรวมเงินส่วนหนึ่งแล้วก็ให้พวกพ่อค้าที่มีเงินมากๆเนี่ยได้บริจาคเงินมาเข้าถุงแดงเข้าถุงแดงนี้เพื่อแลกกับอะไรเพื่อไปมอบให้กับประเทศจักรวรรดินิยมเป็นการส่งสวยว่าคุณอย่ามายึดเอาประเทศไทยนี้เป็นอาณานิคมนะในช่วงนั้นจนกระทั่งเป็นมีเป็นประเทศเดียวเท่านั้นที่ไม่ถูกยึดครองนี่คือความภาคภูมิใจแล้วถามว่าใครเป็นผู้ดำเนินกุศโลบายอันนี้ก็คือพระมหากษัตริย์ไทยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแล้วก็ได้ทรงมีการปล่อยทาสเนี่ยพูดเลยมาได้ทรงมีการปล่อยทาสสมัยนั้นมีทาสมีทาสมีการออกกฎหมายมีการเปลี่ยนมีมีไฟฟ้ามีถนนมีอะไรต่างๆพระมหากษัตริย์ทรงพัฒนาแล้วก็ส่งเชื้อพระวงศ์เนี่ยไปเรียนยังต่างประเทศสำเร็จการศึกษากลับมาก็เพื่อที่จะมาฟื้นฟูประเทศไทยเนี่ยให้มีความเจริญเยี่ยงอารยประเทศทั้งหลายดังนั้นการอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยจึงเกิดขึ้นการพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยจึงเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าเป็นลำดับมาเลยทีเดียวเมื่อโลกเปลี่ยนไปสถาบันพระมหากษัตริย์ก็มีการปรับวิธีการเพื่อรักษาความอยู่รอดและความผาสุกให้เกิดขึ้นแก่ผืนแผ่นดินไทยมีการประกาศเลิกทาสดังนั้นทาสหรือที่เราเรียกกันในภาษาอดีตว่าไพร่มันไม่มีแล้วในประเทศไทยของเราเลิกทาสโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อแต่อย่างใดในเลือกเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ห้านี้ไม่ได้เสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่หยดมีกฎหมายเวียงวังคลังนาเพื่อมาแลกเปลี่ยนกับการปล่อยทาสต่างๆเหล่านี้ให้ประโยชน์แก่คนที่เป็นนายทาสให้ที่ดินให้อะไรต่างๆเพิ่มเติมทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้คนไทยทั้งหมดเนี่ยเป็นเสรีชนทาสก็หมดไปตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเพราะทาสนี้เขาเลิกไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าและโดยพระมหากษัตริย์เป็นผู้เป็นผู้ออกกฎหมายเลิกทาสด้วยพระองค์เองแล้วก็เมื่อเรามาดูในหลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงของไทยเราเราอยู่ในประเทศไทยโชคดีมากในหลวงให้แต่ความสุขให้แต่ประโยชน์แก่พระสกนิกรของพระองค์ทั้งประเทศในสิ่งที่รัฐบาลทุกรัฐบาลไม่สามารถจะให้ได้ในหลวงรัชกาลที่เก้านี้มีโครงการในพระราชดำริเนี่ยมากกว่า สี่พัน โครงการไม่มีตำบลไหนในประเทศไทยที่พระองค์ไม่ไม่ได้เสด็จไปทรงเยี่ยมเยียนมีการสร้างเขื่อนมีการผันน้ำมีโครงการแก้มลิงมีโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่มีโครงการศิลปาชีพมีโครงการเปลี่ยนจากการปลูกฝิ่นมาปลูกกาแฟมีศูนย์ศิลปาชีพมีอะไรต่างๆสัมผัสโดยตรงในหลวงรัชกาลที่สิบนี้ในทันทีที่ราชาภิเษกก็ปฏิบัติการมีจิตอาสาเคยเห็นใช่ไหมที่สวมเสื้อเหลืองใส่หมวกแก๊ปแล้วก็ มาลากผักตบชวาขยะสิ่งโสโครกออกจากลำคลองทั้งหมดในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในต่างจังหวัดได้ดูข่าวกันหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ในหลวงทำและประโยชน์ที่ได้รับก็คือพี่น้องประชาชนและเรามาดูเวลามีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นทรงพระราชทานเครื่องมือในการตรวจสอบหาโควิดทรงพระราชทานรถเป็นสิบสิบคันไปวางตามจุดต่างๆเพื่อตรวจหาโควิดเวลามีน้ำท่วมเกิดขึ้นทรงพระราชทานถุงพระราชทานและไม่ได้มีเพียงองค์กรเดียวมีหลายองค์กรเพื่อนพึ่งพายามยากมูลนิธิสายใจไทยเห็นไหมทุกครั้งเมื่อมีภัยพิบัติในทางธรรมชาติเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยอัคคีภัยหรือวาตภัยถุงยังชีพต่างๆเหล่านี้จะออกไปแม้แต่ในช่วงโควิดเนี่ยคนตกการตกงานกันเยอะแยะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชสร้างโรงครัวขึ้นมาแล้วไปตั้งในที่ต่างๆเคลื่อนย้ายไปเรื่อยเพื่อปรุงอาหารแจกจ่ายให้แก่ประชาชนเนี่ยนำเอาประวัติมาเล่าให้ฟังโดยเหตุอย่างนี้แหละคุณธรรมของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจึงได้ได้บอกไว้ว่าวะมัยยัชกุรฟะอินนะมายัชกุรุลินัฟซิฮิวะมันกะฟะรฟะอินนัลลอฮะกอนียุนฮะมีดใครที่รู้จักขอบคุณเมื่อมีคนมาทำดีให้กับเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหน้าที่ของเราคือต้องขอบคุณต้องสำนึกในบุญคุณสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณถ้าเกิดจากพระมหากษัตริย์นี่คือการขอบคุณและการที่เราทำอย่างนี้มันคือการขอบคุณตัวของเราเองแสดงว่าเราไม่ใช่เป็นคนอกตัญญูเราเป็นคนที่รู้คุณคนเราจึงรักคนที่สร้างคุณประโยชน์บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่เราว่ามันกาฟรอแต่ผู้ใดที่เนรคุณคนเนรคุณนี่คือคนบาปตามหลักการของศาสนาไม่รู้จักการขอบคุณอัลลอฮ์ก็ทรงตรัสว่าอินนัลลอฮะกอนียุนฮะมีดแม้จะเนรคุณสักแค่ไหนก็ตามอัลลอฮ์นั้นทรงมั่งคั่งและทรงได้รับการสรรเสริญเสมอตอนนี้คนเนรคุณพระมหากษัตริย์แต่แทนที่พระมหากษัตริย์นี้จะตกต่ำลงแต่กลับสูงส่งขึ้นเพราะประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกในพระมหากรุณาธิคุณจึงได้ลุกขึ้นมาชุมนุมกันเพื่อปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เรามีหน้าที่ต้องเทิดทูนและก็ขอบคุณถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์เกิดสงครามกลางเมืองแน่นอนและเรามาดูในหลวงรัชกาลที่สิบย้อนไปพูดอีกนิดหนึ่งพระองค์ทรงกำเนิดมาในราชวงศ์จักรีเป็นพระโอรสในรัชกาลที่เก้าและเรามาดูพระราชปณิธานในตอนที่เถลิงถวัลย์ราชสมบัติในพิธีราชาภิเษกพระราชปณิธานที่ประกาศออกมาก็คือพระองค์ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดและจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาราษฎรตลอดไปทรงเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนพระกนิษฐาบ้างแล้วก็เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์บ้างจนกระทั่งตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทั้งหมดนี้ก็เพียงเพื่อเพื่อจะให้เห็นว่าที่คนไทยเรามีความสุขอยู่ได้เนี่ยก็ด้วยโครงการในพระราชดำริของพระมหากษัตริย์ในทุกยุคทุกสมัยเราสัมผัสได้ดังนั้นวันนี้เมื่อมีคนจ้องที่จะล้มล้างมันก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องแสดง ความกตัญญูกตเวทีที่เรียกในภาษาราชาศัพท์ว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งก็ตรงตามที่อัลกุรอานไม่งั้นเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นคนเนรคุณซึ่งมีผิดมีบาปตามหลักการของศาสนาอิสลามคนเนรคุณ
เป็นยังไงคะเราก็ เห็นคลิปที่ผ่านมาได้ยินแล้วก็ได้ฟังที่ท่านพูดมาแล้วเนาะป้าเดือนบอกตรงๆนะคะว่าปลื้มปลื้มมากๆเลยปลื้มจนน้ำตาจะไหล <laughs> ยอมรับค่ะว่าน้ำตาจะไหลเลยนะคะเพราะว่า คำพูดที่เอ่อ ท่านพูดมาแต่ละคำพูดนั้นนั่นเป็นเรื่องจริงเนาะนะคะแล้วก็คนเราไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนหรือว่าเราจะทำอะไรเราสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขเนาะนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะอืออย่าลืมกดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ